ปัจจุบันปัญหาโลกร้อนเป็นวิกฤตระดับโลกที่ต้องการความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เนื่องจากผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและวิถีชีวิตของผู้คนอย่างรุนแรง หนึ่งในสาเหตุหลักของปัญหานี้คือมลพิษจากอุตสาหกรรม ซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากการใช้พลังงานฟอสซิลในการผลิตไฟฟ้า Irradiance Solar เป็นผู้นำในธุรกิจพลังงานแสงอาทิตย์ที่มุ่งเน้นการใช้พลังงานสะอาดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เรามุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีพลังงานแสงอาทิตย์อย่างต่อเนื่อง ครอบคลุมทุกขั้นตอนในห่วงโซ่อุปทาน เพื่อส่งเสริมความยั่งยืนทั้งระบบ พร้อมสนับสนุนผู้ประกอบการสู่การดำเนินธุรกิจตามแนวทาง ESG 4 บริการหลักของเรา 1. EPC ด้วยบริการครบวงจรที่ตอบสนองทุกความต้องการ ด้วยประสบการณ์กว่า 10 ปี และความมั่นคงทางการเงิน Irradiance Solar ให้บริการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ทั้งบนหลังคา พื้นดิน และพื้นน้ำ ด้วยกำลังการติดตั้งรวมกว่า 300 เมกะวัตต์ในไทยและต่างประเทศ เราใช้เทคโนโลยีและซอฟต์แวร์ล้ำสมัยในการคำนวณและออกแบบระบบโซลาร์เซลล์พร้อมการรับรองมาตรฐาน ISO 9001 และ 14001 ทีมงานผู้เชี่ยวชาญของเราดูแลอย่างใกล้ชิด จนได้รับความไว้วางใจจากองค์กรธุรกิจและอุตสาหกรรมชั้นนำ 2. PPA เรามุ่งเน้นให้บริการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์สำหรับโรงงานอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนเอง หรือเลือกใช้บริการจำหน่ายไฟฟ้าสีเขียว ซึ่งช่วยลดต้นทุนการผลิตโดยไม่ต้องลงทุนเอง อีกทั้งยังสนับสนุนการปฏิบัติตามนโยบาย COP28 ในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก 3. O&M หลังการติดตั้งเรามีบริการหลังการขาย O&M ครอบคลุมด้วยระบบ Monitoring และซอฟต์แวร์ทันสมัยที่ช่วยตรวจสอบและดูแลประสิทธิภาพการทำงานของระบบแบบเรียลไทม์เราพร้อมให้บริการวิเคราะห์ค่าพลังงานและปรับปรุงประสิทธิภาพ System Improvement ช่วยลดการสูญเสียรายได้จากระบบที่มีประสิทธิภาพลดลง อีกทั้งบริการวางแผนบำรุงรักษาเชิงป้องกัน PM พร้อมจัดหาอุปกรณ์สำรองเพื่อให้ระบบทำงานได้อย่างต่อเนื่อง และในกรณีที่ระบบมีปัญหา เราพร้อมแก้ไขด้วยบริการบำรุงรักษาเชิงแก้ไข CM เพื่อให้ระบบกลับมาทำงานได้เต็มประสิทธิภาพโดยเร็ว 4. Re-PV สุดท้ายเมื่อแผงโซลาร์เซลล์เสื่อมสภาพหรือชำรุดเสียหาย เรามีบริการกำจัดแผงโซลาร์เซลล์ฟรี เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า ในการกำจัดขยะอิเล็กทรอนิกส์อย่างถูกต้องตามกฎหมาย โดยคัดแยกชิ้นส่วนและนำกลับเข้าสู่กระบวนการผลิต เพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ เพื่อลดขยะอิเล็กทรอนิกส์และผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม Irradiance Solar ยึดมั่นในความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม การพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยี และการเติบโตอย่างยั่งยืน ภายใต้หลักการ ESG ที่ครอบคลุมสิ่งแวดล้อม สังคม และธรรมาภิบาล เรามุ่งมั่นดำเนินธุรกิจภายใต้กรอบความยั่งยืน เพื่อสนับสนุนอนาคตที่ยั่งยืน และสมดุลอย่างแท้จริง